เอ๊ะมันไม่ขึ้นอะไรแฮะ เดี๋ยวลอง ทำไมมันจอดำล่ะเนี่ย เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ ฉันจะดูสตรีมตัวเองได้จากที่ไหนล่ะเนี่ย มันทำไมยังจอดำ มีข้อผิดพลาด โอ้โห กว่ารูปจะมา ไม่น่ารอด เน็ต ต้องปรับเอาพุตเป็น ปรับเอาพุตเป็น อยู่ไหนวะ วิดีโอ เอ๊ะมันขึ้นไหมเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ หมดใจว่ะ อ๋อ งงอ่ะ จะทำยังไงให้ดูได้วะ
今日は劇用装飾をかぶる必要も舞台化粧をする必要もありません。のんびりとした一日です。
มันต้องกด เอ เน็ตมันแย่อะ <laughs> คือมันขึ้นว่าเน็ตแย่มาก จะรอดไหมเนี่ย ก่อนนะ ต้องจัดการ สวัสดีค่ะทุกคน ก่อนอื่นจะแชร์ยังไงวะ โอ้ my god งงเสียงไปหมดแล้ว ขอเบาเสียงเกมก่อน พระเจ้าเสียงเกมดังมาก ยังหาไม่เจอกับปัญหาเน็ตเน่า โอ้โหทำยังไงดีเนี่ย มันแชร์สตรีมยังไงวะ เจอแล้วเจอแล้ว คือทำไมเราดู stream ตัวเองไม่ได้อีกแล้วเนี่ย <laughs> เฮ้ยนี่ไงเราดู stream ตัวเองได้แล้ว เออ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวลองขยับตัวก่อนนะ มันกระตุกไหม สวัสดีค่ะทุกคน ถ้ามันกระตุกบอกด้วยนะ คือเน็ตมันแย่อะคือมันขึ้นว่าสถานภาพ stream แย่อะ แล้วเปิดโหมด performance กับคอมก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง คนอยากดูเราเปิดกาชาวันพุธไหมอ่ะ คือมันเช้ามากเลยอ่ะ เราก็แบบ เรากะจะแบบตื่นมาแล้วก็แบบเปิดเลยอะไรอย่างเงี้ย
アフタヌーンティーの時間よ。
ไม่รู้มันจะมีคนมาดูไหม เพราะว่ามันเช้าอ่ะ ดูก่อน stream มันกระตุกไหมวะ ดู stream ตัวเองกัน ได้ยินเสียงไหมอ่ะ ไปเปิด เออ ได้ยินอยู่ ทุกคนสักครู่นะ หนูเรามันกัดกรงอ่ะ ขอจัดการก่อนนางหิว วันพุธโรงเรียนหยุดพอดีไม่ต้องเรียนออนไลน์ อุ้ยดีเลย แต่มันเช้านะ
今日は外に出たい気ないわ。
คิดอยู่ว่าเราจะตื่นไหม
ん？
วันนี้เราว่างพอดีไงแบบว่าไม่มีเรียนหรือมีวะ
私、昨日も同じこと言ったかしら？
ไม่น่ามีนะวันเนี้ย น่าจะใช่ น่าจะไม่มีเรียนหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวก่อนนะ ขอจัดการกับตัวเองก่อน งงมากเลยตอนเนี้ย คือไม่ได้ stream นานแล้วมันงงมากเลยกับระบบอะ ทำไมช่องแชทเราเป็นอย่างนั้นไปแล้ววะน่ะ เออแต่แบบมันอ่านออกแหละ มันบังมากเกินไปปะ แล้วก็มีอะไรให้เราเล่นอีกก็ไม่รู้ เยอะแยะ แต่เรางงอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ กดเปิด ไม่เห็นมีอะไรขึ้นเลย เอาเถอะ เอาแค่นี้ไปก่อนละกัน คือเรางงกับระบบ <laughs> ขอปิดโปรแกรมนู่นนั่นนี่ก่อนนะ
アフタヌーンティーの時間よ。
เดี๋ยวเครื่องค้าง ปิด stream ก่อน ไม่ใช่ปิด stream นี้นะ <laughs> หมายถึงปิดโปรแกรม stream โปรแกรมเรียนเอาออกก่อน อันนี้ด้วย ขอแชร์ไลฟ์เข้า Discord ก่อน stream บ่อยๆจะได้ไม่งง <laughs> ปวดอกปวดใจอ่ะ เขาบอกว่าโหมด stream กำลังเปิดใช้งาน อะไรวะ Discord
今日は外に出るわけじゃないわ。
โอ๊ย ทำไมคอมค้างล่ะเนี่ย เป็นอะไรเนี่ยลูก
私、昨日も同じこと言ったかしら？
stream ปุ๊บค้างเลย ค้างเลยมีปัญหาเลย ปวดใจว่ะ เนี่ยแบบเรากะมาช่วงนี้เพราะว่าไม่น่าจะมีคน เพราะว่าจะมาลองเฉยๆว่ามัน stream ได้ไหม คือเน็ตมันแย่มากทุกคน เน็ตมันห่วยแตกแบบว่า ใครก็ไม่อาจจะเทียบเคียงเน็ตอันห่วยแตกของเราได้เว้ย คือมันแย่มาก ก็ทำอะไรแทบไม่ได้เลยอะแบบ คือเมื่อวานเราดูการ์ตูนอะไรล่ะ เราดูหนัง ดูดิสนีย์พลัสใช่ไหม เราดูไปประมาณครึ่งชั่วโมง กระตุกอีกแล้ว ครึ่งชั่วโมง อะ โหลดอีกแล้ว อะ เน็ต โอ้ย สภาพ ก็เลยแบบที่หายไปนานอะ มันแบบ <laughs> ไม่คิดว่า stream ไปเดินไปมันคงกระตุกไปอะ คงเล่นไม่ได้แน่เลยอะไรเงี้ย ขออนุญาตต่อจอยนะคะ ไม่สามารถเล่นเกนชินด้วยคีย์บอร์ดได้จริงๆ ไม่ถนัด <laughs> อุ้ยแม่ร่วง จอยก็แบตหมด ยังไม่ได้ชาร์จแบต สภาพ <laughs> โอเค จอยมันสั่นยังอะ มันยังไม่สั่นแฮะ พังหรือเปล่าเนี่ยลูก
アフタヌーンティーの時間よ。
อย่าเพิ่งพังนะลูก ไม่มีตังค์ซื้อแล้ว เอ้ย ทำไมไม่ติดอ่ะ เฮ้ย จอย ช่วยติดหน่อยได้ไหมล่ะสาว เปลี่ยนเจลิซ่าก่อน เพราะว่าจะไปทำ quest ประจำวัน <laughs> เอาเจออกก่อน เฮ้ย เอาเจอยู่ก็ได้ เก็บข้าวความสนิทเจ เอ้ย น้องยุนจินเราความสนิท10แล้วนะ เอาน้องออกก่อน <laughs> ความสนิทเต็มแล้ว
わかったわ。
โอเค เราว่าเราปรับภาพต่ำกว่านี้ดีกว่า กลัวกระตุกไม่ใช่อะไร อ่านนะ นี่ต่ำแล้วนะ ถ้ากระตุกนะ จะมีปัญหาเลยเดี๋ยวก่อนอ๋อ ต่อจอยก่อน <laughs> วุ่นวายจังวะเนี่ย โคตรงงอะอะไรเป็นอะไรไม่รู้ เฮือเฮือรู้สึกกระตุกทำไมมันรู้แบบ นะเดินสักพักหนึ่งก่อนเดินโดดเดินโดด วิ ไอ้ตรงนี้จับได้ไหมวะ หมาตรงเนี้ย ชึบ ชึบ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  เย่ จับหมาว่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านสวัสดีทุกท่านนะคะเราไปเล่นเน็ตโรงพยาบาล <laughs> เราจะไปโรงพยาบาลทำไม <laughs> ทะเลาะกับเน็ต <laughs> มีปัญหากับเน็ตอ่ะ คือ มันไม่รู้อ่ะมันเป็นอะไรไม่รู้พยายามแล้วคือมันเป็นอะไรไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวขอเชยชมปู่ที่กดได้มาเอ้ยเอ้ยเอ้ยอ่ะไหนๆก็ จับหมาจับแมว <laughs> เอมันตกแฮะคือเราอ่ะคือเราอุ้ยกล่อง เฮ้ยเราเนี่ยนะพากล่องตรงนี้เอ้าไม่ใช่ไอ้นะไอ้ทานุกิ แกทำให้ฉันดูแย่จำไว้แกทำให้ฉันดูแย่ ก็คิดว่าจะได้กล่องอะไรวะ คิดว่าจะได้กล่องอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะขอแชร์ลง TikTok ก่อนยังไม่ได้แชร์ลง TikTok เลยนะทุกคน <laughs> จอยจะหล่น จอยพัง เดินไปก็เอาหูฟังไปด้วย <laughs> อยู่ไหนแล้วเนี่ยโทรศัพท์ ไลฟ์โคตรเลียวทำทุกอย่าง อ่ะขออนุญาต ถ่ายรูปก่อน แชะ แล้วก็แชร์ลง TikTok ใช่ จึ๊บสักครู่นะครับ
今日は外に出るべきじゃないわ。え？私、昨日も同じこと言ったかしら？
โอ้ my god สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน เน็ตทรยศมาก ตอนนี้ <laughs> นอกจากเน็ตจะทรยศแล้วนะ TikTok ยังทรยศอะ บางคอมเมนต์อะ เราว่าเราตอบเมนต์ไปแล้วนะเว้ย พอเราไปดู เอ้า เอาอีกเครื่องไปดู เอ้าเน็ตอ่ะไม่ใช่เน็ต เมนต์ไม่ขึ้น what ทำไมเมนต์ไม่ขึ้น คือฉันก็ไม่ได้พิมพ์คำหยาบนะ ไม่มีคำหยาบแม้แต่คำเดียวนะ ก็โดนแบบว่า โดนไม่ให้เม้นเฉยเลย แล้วก็แบบหลายเม้นด้วย งงมาก <laughs> มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ เราจะเริ่มเล่นได้หรือยัง เอ๊ะ ทำไมมันค้างๆ ขออีกสักรอบกับคอม เปิดโทเบอร์ไปเลย เทอร์เบอร์อะไรล่ะ เทอร์โบไปเลย วันนี้วันวาเลนไทน์อะทุกคน มีใคร นัดกับใครไว้ไหม อันนะ อ่ะ อยู่ไหนวะ <laughs> มีอันนั้นอันนึง เดี๋ยวก่อนอันนั้นค่อยทำ ทำอันนี้กัน ทำไมมันค้างจัง ขอจัดการกับโปรแกรมอีกสักรอบ นี่อะไรเนี่ย ลบให้หมด อะไรขึ้นมา ลบให้หมดทุกอย่างที่ขวางหน้า มันกระตุกอะ ไลฟ์นี้ประมาณครึ่งชั่วโมง บ่นเรื่องกระตุก <laughs> ไลฟ์ครึ่งชั่วโมงยังไม่ได้เล่นนะคะ อะไรอย่างเงี้ย <laughs> บ่นอยู่เรื่องกระตุก เมื่อกี้เราเปิด frame rate 60แล้วเนาะ ใช่ 60 แล้วนี่หว่า ทำไมมันรู้สึกกระตุกจัง เขาบอกว่าเกนชินมันเปิด 120 ได้นี่ frame rate อะ แต่ไม่รู้ว่ามันต้องไปทำอะไรลงโปรแกรมหรอ เราเปิดไม่ได้อะ แต่ไม่เปิดหรอก คอมร้อน แค่นี้คอมก็จะขิดแล้ว เล่นเกมนิดหน่อยคอมก็โอ้โห โวยวาย โวยวายเสียงดัง
花火見いひん？
เอา โอ้ย น้องตัวเตี้ย โอ้ย ชีวิต
やっせいへいおっとキャッチーやっ。
เก็บค่าความสนิทลิซ่ามานานแล้ว ไม่10สักที นั่นเหลือ quest สุดท้ายแล้วเพราะเมื่อเช้าทำไป2อัน แล้วงงนะ quest หนึ่งอยู่หลีเย่อีก quest หนึ่งอยู่นู่น มอนสเตด <laughs> อะไรก็ไม่รู้ ไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงก็ไม่รู้ <laughs> ตู้ใหม่ยังไม่มานะคะ ตู้ใหม่มาวันพุธค่ะ รอกลุ่มเงิน รอกลุ่มเงินในวันนี้อย่างเดียวค่ะ <laughs> ในแชทจะเปิดยาเอกกันไหมอะ จอยเรามันชอบเอ๋อนะทุกคน ทำใจกับมันหน่อย บางทีมันจะชอบซูมเข้า อะไรของมันก็ไม่รู้ ไม่รู้ของมันเหมือนกัน แชทมันน่าจะดีเลยมากอะเราถามอะไรไปนะว่าในแชทเปิดยาเอกกันไหม ยังมีคนอยู่กับเราหรือเปล่า <laughs> ทุกคนหลับไปแล้วหรือเปล่า นี่ไม่ใช่เรียนออนไลน์นะทุกคน <laughs> ที่นี่ไม่ใช่เรียนออนไลน์นะคะ <laughs> เกลียดทำ quest นี้มากเลย ทำอะตอบมันไปว่าอะไรดีวะเนี่ย อายายียายากะอะไรนี่แล้วกัน โอ้โห มันโมโหอ่ะ มันโมโหอ่ะ อุ้ย โอ้ย โอ้โห โอ้โห ปู่
さようなら。取るに足らないわ。
花で見いひん？
เอ๊ะ เน็ตมันไม่ดีหรืออะไรเนี่ย ว่ากระตุกอีกแล้ว ชักจะมีน้ำโหกับมัน จัดการสู้มอนแป๊บนะทุกคน สงสัยวันเปิดกาชาคงได้แค่เปิดกาชา คือเรารู้สึกว่าเสียงเกมดัง เบาก่อน <laughs> เสียงเกมดังไปไหม <laughs> เปิดโคโคมิ ขอลิงก์ Discord หน่อยสิ ลิงก์ Discord เรายังไม่ได้เปิด Discord นะคะ อันนี้เป็น Discord แบบว่า Discord เพื่อนเราอะไรอย่างนี้ ที่มีให้แบบเพื่อนในกลุ่ม เราแบบว่าถ้าเราเปิด Discord คนเยอะๆอะไรเงี้ย แบบกลัวจะคุมมันไม่ได้ พอ Discord คนเยอะๆก็แบบโอ้โห ไม่รู้เลยใครเป็นใคร <laughs> เปิดโคโคมิ เปิดหมอปลานะ สีพัทเทล รออายาโตะ งบน้อย ขอให้ได้นะคะ เปิดคัพพลี่ <laughs> ขอให้ได้นะคะพลี่ รอรีรันเลยเหรอยาเอะ เปิดไรเดนอีก1ดาวมาเล่น เอามาเล่นทีมชาติได้ไหม ก่อนหน้ามี0ดาวเอง เราเล่นไรเดนศูนย์ดาวเหมือนกันนะ เราว่าโอเคแล้วนะไรเดน0ดาว แต่ก็แล้วแต่ความชอบเนาะ เปิดอีกก็ได้นะ C2 ไปเลย ไหนก็เปิด C1 แล้วอะไรเดนอะ C2 ไปเลยค่ะ <laughs> จะได้โหดโหดเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้ว <laughs> โอ้ยพี่สาวขา ว่าไงคะ ว่าไงคะ วันนี้วันวาเลนไทน์นะ เดี๋ยวพี่จะอวยพรสำหรับคนที่ไม่มีคู่นะ ขอให้แบบว่ามีคู่ เขาเรียกว่าอะไรไวๆ ถ้าหาคู่ไม่เจอก็เดินเข้าไปที่ห้องครัวแล้วก็หยิบตะเกียบขึ้นมาเราก็จะเจอคู่ละ เปลี่ยนเซตทีมรับไอ้นี่ก่อน รับ ความสนิทนี่ไงเอาน้องยุนจินออกเพราะว่าน้องยุนจินเต็มแล้ว
わかったわ。
skin หนิงกวงเนี่ยสวยมากเลย แต่ได้ที่ไม่ได้เล่นไม่ได้ปั่นเลย <laughs> ไม่คือถ้าเราไปปั้นหิน vision หินใช่ไหมตัวละคร ธาตุหินอย่างเงี้ย เราก็ต้องไปลงดันใหม่อะเราแบบขี้เกียจ <laughs> ส่วนใหญ่เราก็จะเลือกปั้นตัวละครที่มันใช้ emblem ได้ <laughs> เพราะว่า emblem มันมีเยอะไงก็จะแบบง่าย ง่ายต่อการใส่ artifact แบบปั้นแค่ตัวก็พอแล้วก็จก artifact คนอื่นมาใส่ได้อะไรอย่างงี้
星と親友。
แต่เอาจริงๆแทบทุกตัวเราแทบจะใส่ emblem แล้วอะเพราะว่าเราขี้เกียจ <laughs> เราขี้เกียจฟาร์มใหม่แล้ว เราเหนื่อยมากเลยกับการฟาร์ม artifact อะไม่รู้ทำยังไงแล้วอะทุกคนคือมันได้แต่ของอะ เราติดหงักอยู่กับดัน emblem มากี่เดือนแล้วเนี่ยตั้งแต่น้องโยเข้าอะจนถึงทุกวันนี้เรายังลงอยู่เลย <laughs> หัวจะปวด <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกท่าน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ขออนุญาตเปลี่ยนตัวนะคะจะไปลงดันนะคะ นี่ ชอบเล่นเซตนี้มาก2ไฟแล้วก็2หิน
あなたからのお招き、
ชอบเซตนี้มากทุกคนคือเป็นทีมโปรดไปแล้วตอนเนี้ย
断るはずがありません。
คือเซตนี้คือที่สุดเลย <laughs> คือชอบมาก ไม่รู้มีใครเมนน้องโยไหมอะเล่นทีมอะไรกันหรอ คือเราเล่น2ไฟ2หินตอนแรกอะเล่นเป็น2หินแล้วก็นายน้อยคนนึงแล้วก็น้องโยใช่ไหม แล้วเรารู้สึกว่านายน้อยอะยังแปะไม่ทันว่ะเราก็เลยเอาเบนเน็ตมาดีกว่าไม่แปะแล้วไม่แปะน้ำแล้ว <laughs> ช่างหัวน้ำแล้ว <laughs> เล่นนี้ก็ได้ไม่ผสมธาตุ ตัดไม้ทำลายป่าก่อน ต้นไม้ที่นี่แข็งแรงจริงอ่ะโหตัดให้มันโดน เก็บหงเก็บเห็ด เราบอกจะไปลงดันนี่หว่าเดี๋ยวเก็บเห็ดก่อน โอ้ย หิวกาแฟกาแฟอยู่ไหนกินกาแฟแป๊บ ใครทำอะไรอยู่ก็ฟังเราไปก่อนก็ได้นะ คือเรามา stream ช่วงกลางวันอะไม่คิดว่าจะมีคนมาดูอะเนี่ย มีใครไลฟ์กระตุกไหมของเรากระตุกนั่นแหละน่าจะเป็นที่เน็ตเราเนี่ยแหละ ขอจัดการกับ ไลฟ์ก่อน มันกระตุกเป็นช่วงๆเลยค่ะเพราะว่าเน็ตมันแย่อะ <laughs> ไม่รู้ทำไงเหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวขอจัดการยืนนิ่งๆก่อน กด go live ใหม่อีกหนึ่งครั้ง ไหนลอง refresh สิ แล้วมันจะขึ้นไลฟ์อันใหม่เลยปะเนี่ย
花と酒を手に景色を堪能しようとしたが、あの頃とはもう違う。旧友とまた。旅はいつか終わりを迎える。慌てる必要はない。花と酒を手に景色を堪能しようとしたが、あの頃とはもう違う。旧友とまた。
กด refresh ก่อน ไปแก้ให้มันดูได้แค่720อะทุกคน มันดูได้บอ ได้ยินบอ ให้มันเป็น เอ้าลืมเปลี่ยนภาษา ให้เป็น
流通のために作られた船は港に止まる。だからリーウェは
<laughs> ศึกษาวันฮาโลวีน
あらゆる富が沈着する場所だ。